ซื้อรถคันหนึ่งคุณต้องคุยกับเซลล์กี่ครั้งกี่ปี วันนี้เจ้าของคนนี้คุยมาเป็นปีแล้วค่ะ โทรมาเดือนละครั้งนะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเขาทำอะไรก็ต้องแน่นอนนะคะ ซื้อรถไถนะก็มาตั้งหลายคันยังไม่เห็นต้องไปหาเลย แต่วันนี้ถ้าจะซื้อรถยนต์ Toyota Hilux Revo D ต้องมาหาน้องเมย์เท่านั้นค่ะ ลูกค้านะคะโทรมาเดือนละครั้งเลย กรกฎาสิงหาเมย์พี่จะเอารถแล้วนะ ลูกค้าเขาไปดูคลิป Mountain X เมย์มาค่ะ แต่คลิปนั้นนะก็ยังแต่งไม่เท่าคันนี้ค่ะ เพราะว่าพี่เขาเพิ่มมาด้วย อยากให้จบนะคะ ไม่อยากไปต่อเติมที่ไหนแล้วค่ะ อยากจะจบที่โชว์รูมอยากได้ในประกันภัยชั้นหนึ่งด้วย เขาก็เลยจัดชุดแต่ง Mountain X Full Set ล้อแม็ก roll bar ให้ครบจบภายในวันนี้วันเดียวเลยนะคะ วันนี้คุณอยู่กับชุดแต่ง Mountain X ตัวนี้ของแท้นะคะ ที่คุณดูใน TikTok ในรีวบางทีของปลอมนะ อย่าไปใช้นะคะ เพราะว่าของแท้เนี่ยดีที่สุดคงทนเหนียวนะคะ แล้วก็วัสดุไม่เจาะตัวรถเลยนะคะ มีของเทียบเคียงด้วยนะคะ อย่าไปดูนะคะ สวยแต่รูปนะคะ ถึงเวลาจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีการรับประกันเลยนะคะ ถ้าซื้อต้องซื้อของแท้เท่านั้นค่ะ ชุดแต่ง Mountain X 15 ชิ้น Full Set เต็มคาราเบลแบบนี้ค่ะ วันนี้นะคะชุดแต่ง Mountain X เนี่ยเริ่มตั้งแต่ตัวกระจังหน้านะคะกระจังหน้าครอบไปกับหน้า Revo D เลย หน้าเขาก็จะดูหล่อขึ้นนะคะ เสริมให้ดูแกร่งเลยนะคะ ตัวช่องดักลมใหญ่ๆที่เป็นแนวนอนแบบนี้ค่ะ กรอบไฟตัดหมอกตีขึ้นมาใหม่แบบนี้เลย รุ่นมิดที่จะมีเซ็นเซอร์กะระยะให้แล้วนะคะ ด้านหน้าเซ็นเซอร์ด้านหน้าครบถ้วนโอ้โหกรอบไฟตรงนี้ ทำให้หน้าแบบหล่อเคียวคมขึ้นมากๆค่ะ ตัวนี้เลยค่ะกันชนด้านหน้าออกแบบมาให้เป็นหน้าใหญ่ๆยาวๆแบบนี้เพจนะคะสำคัญฟอเรต้าของแท้ต้องมีเพจเท่านั้นนะคะ ด้านล่างค่ะ metallic ค่ะกันแข้งนะคะ สีแดงแบบนี้ค่ะเท่มากลูกค้าวัสดุเขานะ ดูสีสิเฉดเดียวกับโตโยต้าด้วยไม่เท่าไหร่ความฟิตประกบพอดีนะคะ แล้ววัสดุแพงมันจะเบาเบาแล้วสีก็สวยนะคะ บอกแล้วว่าซื้อให้ซื้อของแท้นะคะ แล้วก็เหนียวด้วยไม่ได้ชนแล้วแตกนะ อันนี้เป็น ABS เกรด A นะคะ ตัวนี้สวยงามมากๆค่ะทำสีด้านข้าง นี่เลยนี่คือแค่กันชนหน้าชิ้นเดียวต่อมาค่ะฮูดฝากระโปรงหน้าเป็นรูปตัว X แบบนี้นะคะ สัญลักษณ์ Mountain X ให้คนที่ขับรถสวนกับเรารู้เลยว่านี่คือ Mountain X Full Set นะคะ มีตัวนี้ด้วยลูกค้าคิ้วไฟหน้านะคะฟอเรต้าค่ะทำให้เสริมไฟหน้าดุดันมากๆเลย ซุ้มล้อที่เขาดีไซน์มาให้รับกับโตโยต้านะคะ ที่ออกแบบหน้ายื่นมาอีกนะจากเดิมค่ะ แต่ก็มารับกับซุ้มล้อของโตโยต้าพอดีลูกค้าดูความเนียนของเส้นสายความคมของเขานี่ค่ะ สวยงามมากๆนะคะนี่คือเซตนี้นะคะ ยังไม่จบนะคะนี่แค่ข้างหน้าอย่างเดียว ลูกค้า กันกระแทกด้านข้างของ Mountain X ที่เมย์ชอบดึงชิ้นนี้ออกมาแต่งในสุลต่าน Revo D ของเมย์เพราะอะไร เพราะว่าไม่ว่าคุณจะเปิดประตูหน้า ประตูหลัง มันก็ safe มาให้นะคะแถมยังมีกาบด้านล่างอีกด้านล่างเนี่ยเขารัดกับตัว body รถยนต์เลยนะ เวลาที่คุณขึ้นลงอะค่ะลูกค้า ไม่เป็นรอยด้วยค่ะ safe แบบสุดยอดมากๆ แล้วก็สติกเกอร์นะคะ Mountain X ต้องมีค่ะ มันจะเรืองแสงนะคะ ตอนคืนค่ะ สติกเกอร์สวยมาก แล้วก็ผลิตมาเพื่อติดกับรถยนต์โดยเฉพาะนะคะ นี่คือด้านหลัง นี่เลย roll bar Outlander นะคะ ลูกค้าเศรษฐีไร่อ้อย วันนึงต้องขนของอยู่แล้วต้องขนอุปกรณ์นะคะ การแสดงของเขาค่ะ เยอะแยะมากมายจอบเสียมนะคะ นี่เลย roll bar ของ Outlander นะคะ เราก็สั่งกับโรงงาน Outlander โดยตรง เราดูความสดใหม่ การเจาะมาตรฐานการดูแลและที่สำคัญอยู่ในประกันภัยชั้นหนึ่งด้วย นี่เลยสีดำรุ่นคลาสสิกที่ยอดฮิตนะคะ ติดมานะคะ รถ4ประตูถ้าไม่ติดจะเป็นไง จะดูโล้นนะคะ แต่ถ้าติดแล้วก็กดท้ายด้วย รถก็จะดูเต็ม ถ้าแต่งนี่มันต้องเต็มแบบนี้นะคะ ไม่เต็มไม่ต้องให้กลับบ้านเลย ต่อมาค่ะ ชุดแต่งตัวนี้เขาจะมีคิ้วด้านหลังด้วยคิ้วไฟท้ายนะคะ คิ้วไฟท้ายสังเกตนะ เป็นรูปตัว Z แบบนี้ค่ะ เท่แบบนี้คมแบบนี้ค่ะ สเกิร์ตชิ้นหลังนี่เขาครอบตัวนี้ไปเลยนะคะ กันชนท้ายไปเลยแล้วรถสี silver สเกิร์ตแบบเท่มาก มีฟินดักลมตัวนี้นะคะ เซ็นเซอร์กะระยะเขาเว้ามาให้อย่างดีนะคะ ยังมีการทำงานที่ 100%นะคะ แล้วก็ความแข็งแรง เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวเมย์จะเหยียบให้ดู ยังสามารถนะคะ เหยียบใช้งานได้ ขย่มหลุดไหม ไม่หลุดนะคะ แต่เซลล์จะร่วงนะเนี่ยด้านหลังเป็นไง สวยมากค่ะ สเกิร์ตชิ้นท้ายนะคะ ให้คนที่ขับรถตามหลังคุณน่ะเห็นหรือว่านี่คือแต่งแบบ full set นะคะ เต็มคาราเบลเลยนะคะ ตัวนี้กาบด้านหลังค่ะลูกค้า นี่ค่ะ เขาจะมีโลโก้แบบนี้ค่ะ Foresta Mountain X นะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น X2 นะคะ คือถูกดีไซน์มาล่าสุด ขายดิบขายดีแล้วแนะนำให้ซื้อของแท้ ของแท้ก็ซื้อกับเซลล์เมสายเปย์นะคะ ด้านหลังค่ะ ไฟ LED แบบนี้ค่ะ กล้องมองหลังมีมาให้ในรุ่น Mid แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันของรถยนต์คันนี้ที่เติมอีก เติมแบบไม่จบนะคะ ทรงสวยมากค่ะ ล้อนะคะ ถูกอัปเกรดเป็นสเปคใหม่ด้วย ตัวนี้นะคะ ปิดฝาถังน้ำมันของโตโยต้านะคะ เล็กๆน้อยๆแบบนี้ก็ราคาสูงแต่เมย์ก็จัดให้ค่ะ รอบคันดูแลอย่างดีKevlar มือจับ ฟิล์มกรองแสงเซรามิกกันสัตว์ข้างนะคะ รุ่นนี้นะคะก็คือรุ่น Mid แต่ทั้งหมดที่คุณเห็นเนี่ยจัดเต็ม full set เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องเพิ่มเงินใด ๆ ค่ะ วันนี้มาอีกแล้วค่ะ ล้อแม็กนะคะอัปเกรด ธรรมดาไม่พอค่ะ ล้อ two-tone 18 ของโตโยต้าดีแล้วหรือเปล่าก็ดีแล้วค่ะ แต่ยังไม่โหดนะคะ ถ้าอยากได้โหดต้องมาอัปเกรดตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ Lenso นะคะ Jaeger นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ เขาออกแบบมาให้หรูหรา ความกว้างนะคะ 18 นิ้วนะคะ4วงค่ะ ดูล้อ Lenso สีดำด้านแล้วงานของตัวการแกะลายของเขา Lenso ก็จะบอกว่าเป็นล้อที่มีคุณภาพสูงนะคะ แข็งขับไปนะคะ ลดแรงกระทำนะคะ ในถนนนะคะ ลดภาระของตัวรถยนต์ด้วยนะคะ เวลาใช้งานเวลาเร่งแซงนะคะ ล้อเบาสวยงาม ล้อ Lenso เท่ๆลายออฟโรดหรูหรานะคะน็อตนี่เรายังให้น็อต Lenso เลยโห แค่น็อตนี่2,000เนี่ยตัวล้อวงละ11,000นะ 18 นิ้ว Lenso แท้เท่านั้นนี่เลย จัดกับเซลล์สายเปย์แล้วยางอ่ะ ยางก็ต้องเป็น Lenso Tire นะคะ ตัวยาง Lenso Tire เนี่ย design by USA ดอกเนี้ยลิขสิทธิ์ได้มาจากเมืองนอกนะคะ เราดูลาย camo สิ เพราะเมืองนอกเขาใช้รถกันโหด ไม่ได้ใช้รถแบบประเทศไทยเลย อากาศเขาร้อน ความหนาวเขาก็หนาวจริงๆ เวลาร้อนก็ร้อนจริงๆลูกค้าดู ตัวนี้ค่ะเขาถูกทดสอบมาแล้ว RT07 ดอก camo แบบนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรถทะเลนะคะ ขับบนท้องถนนก็ได้ ขับในท้องทุ่งนาก็ยังได้ แล้ววันนี้เดี๋ยวเขาไปลุยในไร่อ้อย โอ้โห เนียนกริบเลยเวลาขับขี่ สุดยอดนะคะ ดอกตะกุย สลัดโคนต่างๆนี่ซีรีส์นะคะ 265 60 R18 ไซส์ XL นะคะ ขยายไซส์ขึ้นมาอีกนะคะ นี่เขาบอกว่านี่ มีการริมขอบมาด้วยนะคะ ตัวนี้อากาศยางก็ปกป้องตัวขอบล้อ สวยมากของแพงทั้งหมดนะคะ treadwear ตั้ง 400นะ Traction A นะคะ บอกแล้วว่าของต้องดีเท่านั้น นี่คือเซตของด้านหน้านะคะ ส่วนรุ่นมิดดีอยู่แล้วลูกค้าภายในจะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ เบาะหนังออโต้คนขับด้วย ถ้าใครอยากได้แบบนี้นะคะ ต้องจัดกับเซลล์เมสายเปย์เท่านั้น full set แบบนี้นะคะ ดาวน์29,000ไม่ค้ำประกันแล้วค่ะ อยากได้แบบนี้โทรหาเมย์นะคะ เบอร์โทร 0821989939 นะคะ เซลล์แหม่มใจดีนะคะ คนที่รับจองคันนี้มาค่ะ เรื่องเซ็นสัญญาเก่งมาก ทุกอาชีพเยอะเลยนะคะ อย่างลูกค้าอาชีพเกษตรกรนะคะ มีผลผลิตเป็นรายปี มีรายได้เป็นรายปี คุณแหม่มก็จัดให้ซื้อรถราคา 900,000 บาทได้แบบนี้ แต่พี่บุญช่วยเขารวยอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเขาซื้อโคบูต้ามาตั้งหลายคันนะคะ รถ 10 ล้อ รถไถก็ผ่อนปีละหลายๆแสนนะคะแต่วันนี้อยากได้โตโยต้าก็ต้องมาหาน้องเมย์นะคะ แต่จองกับน้องแหม่มนะคะ คุยสองคนเลยคนนี้เบอร์โทรคุณแหม่มนะคะ 0867576999 ค่ะ ช่อง YouTube นะคะ ฝากด้วยค่ะ รถโตโยต้าเหมือนเสื้อเมย์นะคะ แล้วก็ Line แอดค่ะ @rodtoyota นะคะโปรลับรถลับแต่งแพงแต่งสวยนะคะ ต้องเราเท่านั้นนะคะ LINE แอดรถโตโยต้าค่ะ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ว่าเราจะจัด ไปไกลกว่านี้ full set เหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ